10 ส่วนผสมที่อันตรายจากยาสีฟัน แปรงฟันกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเคยสงสัยกันบ้างไหม ว่าในยาสีฟันรสเย็นมันมีอะไรเป็นส่วนประกอบอยู่บ้าง ได้ไปสืบรู้มาว่าแต่ละอย่างที่อยู่ในยาสีฟัน มันเป็นสารก่ออันตรายทั้งนั้น จะมีสารอะไรบ้าง แล้วมันจะเกิดผลข้างเคียงอะไรกับช่องปากเรา มาอ่านกันด่วนๆเลย 1. การบูร สะระแหน่เก็บนิยมใช้เป็นสารแต่งกลิ่น รสในยากิน ยาอมบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกหรือหายใจไม่ออกไม่สะดวก หรือทำให้รู้สึกเย็นสบาย หากกลืนหรือกินเข้าไปปริมาณเล็กน้อยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่หากกลืนกินเข้าไปเป็นจำนวนมากอาจเป็นอันตรายได้ แต่ละสารเคมีที่ผสมเข้าไปนี่น่ากลัวจริงๆแบบไม่ธรรมดา 2. ขันทศกร สารให้ความหวานหรือที่รู้จักในชื่อขันทศกร เด็กๆหลายคนอาจชอบที่ยาสีฟันมีรสหวานน่าทานแต่ในอดีตเคยถูกงดใช้ไปหลายครั้ง 3. สารที่ผลิตมากที่สุดในโลกไม่ก่อมะเร็งไม่เป็นอันตรายต่อ ผู้มีครรภ์ไม่มีพิษปลอดภัยกับฟันคุณแต่เราไม่วางใจสารชนิดนี้ 4. ชอล์กมันคือชอล์กที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันที่เรียนนั่นเองที่ยาสีฟันมีสีขาวเพราะส่วนผสมหลักจากผงชอล์กบดละเอียดเนื่องจากชอล์กมีส่วนผสมของแคลเซียมและหินปูนการสูดดมระยะยาวจะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจเกิดการระคายเคืองหลอดลมอักเสบ 5. ไกลคอกลีเซอรีน เคยได้ยินชื่อนี้อยู่ในยาสีฟันไหมจะบอกให้ว่า มันส่วนประกอบของยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากครีมดูแลผิวครีมโกนหนวด มีเพื่อไม่ให้ตัวยาสีฟันแห้งมากเกินไป ทำให้เกิดโรคการคลื่นไส้เมื่อเรากลืนยาสีฟันเข้าไป 6. พาราฟินได้ประโยชน์มากมายในการรักษาโรคหรือทำเชื้อเพลิงโดยสารนี้มีคุณสมบัติใช้ทำครีมไขโดยใช้เคลือบผิวเพื่อความชุ่มชื่นและขจัดคราบสกปรกถ้ากลืนเข้าไปจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนและท้องผูกอย่างรุนแรงได้ 7. น้ำมันสะระแหน่ ยาสีฟันจะมีกลิ่นหอมของมิ้นท์เป็นการเติมแต่งกลิ่นทำให้ยาสีฟันมีรสชาติดีขึ้นนอกจากนี้ยังทำให้เกิดกลิ่นหอมเย็นสดชื่นเมื่อสูดลมทำให้โล่งจมูกรู้สึกสดชื่นอีกครั้ง ยังช่วยฆ่าเชื้อโรคส่วนอันตรายคือทำให้ระคายเคืองผิวหนังและชีพจรปั่นป่วนดังนั้นเขามักจะใส่ส่วนผสมตัวนี้ในปริมาณเข้มข้นต่ำ 8. ซีวีดสาหร่ายทะเลสารตัวนี้ไม่เป็นอะไร สาหร่ายทะเลทำให้ส่วนผสม ก่อตัวกันเกิดความลื่นไหลและยืดขยายเป็นเจลเข้าปากปัจจุบันมียาสีฟันหลายยี่ห้อ นำมาเป็นส่วนประกอบเพื่อคุณสมบัติต่างๆ เช่น ช่วยขัดฟันให้ขาว ช่วยฟันแข็งแรง หรือกินซูชิสาหร่ายก็ช่วยได้นะ 9. ผงซักฟอก ถ้ายาสีฟันไม่มีฟอง จะแปรงกันอยู่หรือไม่ ผงซักฟอกเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดฟอง ช่วยทำความสะอาดช่องปาก ถ้ากลืนเข้าไปมีผลต่อระบบกระเพาะอาหาร 10. ฟอร์มาลดีไฮด์ส่วนผสมนี้ยาสีฟันทุกยี่ห้อ จะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรค พวกแบคทีเรียในช่องปาก หลังจากที่คุณทานอาหารเสร็จระหว่างที่นอนหลับ และใครกินส่วนผสมนี้ลงไป ก็จะมีอาการตัวเหลืองตับไตพัง จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับขอบคุณครับ